อ๋อนี่เราทำงานมาถึงกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยเฮ้ว่าแต่ว่าทำไมในหมู่บ้านของเรามันดูเงียบเชียบยังไงพี่กลนะ ลองเปิดข่าวดีกว่า วันนี้มีข่าวด่วนอะไรหรือเปล่านะฮะนั่นมันจะพวกปีศาจผีหัวโถส้วมนี่นะโอ้ยบุกเข้ามาในเมืองไมครับอีกแล้วเหรอเจ้าพวกผีหัวโถส้วมนี่มันไร้กาจชะมัดเลยกะจะไม่ให้เราได้พักได้ผ่อนบ้างเลยเหรอเนี่ยโชคดีเนี่ยที่บ้านของเราเนี่ยติดกล้องนิรภัยไว้เต็มไปหมดเลย ดูสิ ตรงนี้ก็มีกล้องนิรภัย ตรงนั้นก็มี ตรงนู้นก็มีคอยสังเกตการถ้าเจ้าผีหัวโถส้วมเข้ามาเมื่อไหร่แล้วก็ ไม่หลอดพ้นสายตาของพวกเราแง้มๆก็แน่นอนอยู่แล้ว กล้องนิรภัยมันเยอะแยะไปหมดนี่นะสวัสดีเจ้าปลาน้อย เหงาเปล่าวะอยู่กันตั้งสามตัวก็ไม่เหงาอะดิ ดูสิ เราอยู่คนเดียวมันก็เหงาอะนะ ไม่รู้จะคุยกับใครก็คุยกับปลาทะเลก็แล้วกัน ว่าแต่ใส่โด่งแล้วอะเราต้องไปอาบน้ำแล้วแหละโอ้ยตื่นแต่เช้ายังไม่ได้อาบน้ำเลยนี่มันก็สายแล้วนะขออาบน้ำหน่อยละกัน เหงื่อออกแล้วอะฮะร้อนร้อนช่วงนี้อากาศร้อนจังเลยอ่าสบายตัวอ๋อทำไมหัวโขกอ๋อทำไมหัวติดที่เราสูงขึ้นหรือว่ามันเตี้ยลงเนี่ย โอ้ปวดท้องปวดท้อง โอ้ยขับถ่ายดีมันก็แบบนี้นี่แหละขับครีแป๊บนึงนะ ฮะให้ยังชั่วหน่อย โอ้ยสบายท้องสบายพุงโล่งท้องชะมัดเลยไว้นะกดน้ำกันนะ เอ้ยทำไมกดน้ำไม่ลงอ่ะส้วมตันเหรออุ้ยนี่เราลืมละลายท่อเหรอเนี่ย ถึงว่าส้วมตันน่ะ หรือว่าโถส้วมมันเสียแล้วเหรอทำไมชักโครกมันเสียเร็วจุง ถ้าอย่างนั้นต้องไปซื้อโถส้วมอันใหม่มาใช้แล้วแหละ อันเก่านี้ก็ตั้งไว้แบบนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเรารีบไปร้านขายโถสุขภัณฑ์กันดีกว่า เผื่อว่าเขาจะมีโถส้วมแบบใหม่ๆมาให้เรานั่งนะ จะได้สบายก้นหน่อย เอ้ย นี่มันร้านขายระเบิดหรือว่าร้านขายชักโครกเนี่ย มาแล้วเท่าแกเท่าแกมาแล้ว
อ้าวยินดีต้อนรับครับคุณลูกค้า ตอนนี้เรามีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะครับ
โอ้โหโปรดีนี่
เชิญเลือกได้ตามสบายนะครับคุณลูกค้ามีของมาใหม่ มาเติมสต็อกเต็มร้านเลย
โอ้ยดูดิโถส้วมลาย modern modern ด้วยนะ แล้วมีโถคุณผู้ชายกับโถคุณผู้หญิงด้วยเหรอ โอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะ อันนี้ก็นั่งสบายก้นดีนะ โอ้ยร้านนี้นี่แบบว่าโถสุขภัณฑ์เนี่ยมันเยอะแยะดีเนาะ โอ้โหขาดอยู่อย่างเดียวไม่มีคอมฟอร์ตร้อย ถ้ามีคอมฟอร์ตร้อยก็จะดีมากเลยนะเท่าแก่นะ
เออเดี๋ยวท่านไปหามาแถมให้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวส่งไปรษณีย์ตามไป
อืมถ้าอย่างนั้นตัดสินใจแล้วล่ะ วันนี้ยังไงยังไงก็ต้องมีชักโครกกลับไปบ้านก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ชักโครกที่บ้านมันเสียดี งั้นเอาอันนี้ละกัน มันลาย modern นะนะ
อ๋อคุณลูกค้านี่ตาแหลมนะครับเนี่ย
เท่าแก่เอาอันนี้
ตัวนี้นี่นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะครับ ผ่านมาทางอินเดียนะครับ แล้วขึ้นเรือมาจากเยอรมันเลยนะครับเนี่ย
โอ้เวอร์เกิน มันจะได้ครีมาล่ะเอาให้ตังค์ไปแล้วนะ
โอ้โอ้ยโอ้ยร้านเราไม่รับไก่นะครับไข่ไก่ไม่เอาครับเอาตังค์ครับ
อ่ะอ่ะเดี๋ยววันหลังจะมาอุดหนุนใหม่นะเท่าแก่นะ
โอเคครับคราวหน้าเอาตังค์มาด้วยนะครับเอาไก่ไปด้วย
อ๋อไก่นี่ยกให้ฟรีๆเลยที่บ้านมีเยอะแล้วหลายเล้าหลายๆตัวเลย
อ้าวเฮ้ย เอาตายแล้ว
โอเคเดี๋ยวมาใหม่นะเท่าแก่นะเดี๋ยววันนี้ต้องลองซื้อไปใช้ดูก่อนเดี๋ยวถ้าไม่ดีจะเอามาคืนนะเท่าแก่อุ๊ยไม่รู้ว่าชักโครกลายโมเดิร์นอันใหม่ของเท่าแก่เนี่ยจะใช้ได้ดีหรือเปล่านะเดี๋ยวลองไปติดตั้งที่บ้านดูละกันอุ๊ยว่าแต่ว่าเห็นโถส้วมนี่ทีไรอ่ะนึกถึงเจ้าพวกผีหัวโถส้วมทุกทีเลยอ่ะมันจะโผล่มาหรือเปล่าเนี่ยเอิมอย่างไรก็ยังดีกว่าแบบว่างูโผล่ออกมานะอืมนี่ตัวหูยนั่งสบายก้นจุงว่าแต่เอิมไม่มีเจ้าหัวโถส้วมโผล่มาจริงๆนะไม่ใช่ว่านั่งอยู่ข้างๆกันอยู่ดีๆก็โผล่หัวออกมานะเฮ้ย ไม่มีอ่ะเราคงจะคิดไปเองละมั้งโอ้ยสบายก้นจังเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บของเก่าไว้ก่อนส่วนของใหม่เนี่ยก็เอาไว้ใช้คนเดียว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ต้องทำอาหารกินสินะอุ๊ยนี่มันสายแล้วล่ะสายมากแล้วด้วยอ่ะรู้สึกว่าท้องว่างหิวข้าวแล้วว่ะแต่เดี๋ยวก่อนไปสังเกตการก่อนว่าเจ้าหัวโถส้วมเนี่ยมันแอบเข้ามาในหมู่บ้านเราหรือเปล่าดูจากลาดเราแล้วก็ไม่น่าจะมานะเพราะว่าเรามีกล้องวงจรปิดหน้าบ้านด้วยยังไงยังไงไม่ไม่มีทางจะกล้าเข้ามาหรอกถ้าเข้ามาแล้วก็ cameraman ต้องมาจัดการพวกมันแน่ๆเอ้ยเดี๋ยววันนี้ทำอะไรกินดีล่ะอ๋อเดี๋ยวเรารีดนมกันดีกว่านะวันนี้จะทำชีสได้เวลาหมักชีสแล้วล่ะวัวน้อยขอนมหน่อยนะเดี๋ยวจะไปหมักชีสกินน่ะโอเคเดี๋ยววันหลังจะมารีดใหม่นะเอาแค่ห้ากระป๋องก็พอตอนนี้ก็ขอหมักชีสก่อนนะเทนมลงไปก่อนโอ้โหควันขโมงเลยวิหวังว่ามันจะกลายเป็นชีสให้เรากินในเร็ววันนะโอ้โหร้อนแบบนี้อยู่ไม่ได้แล้วล่ะเฮ้ยว่าแต่ว่ายังขาดไข่ไก่นี่นะจะเอาไข่ไก่มาทำเป็นเค้กก็ดีนะนี่หรือว่าจะทำพิซซ่าดีล่ะพิซซ่าก็อยากกินนะเดี๋ยวไปเก็บไข่ไก่หน้าบ้านกันดีกว่ามาแล้วจ้าน้องไก่กุ๊กกุ๊กมาขอไข่ไก่หน่อยนะเฮ้อเฮ้อเดี๋ยวเดี๋ยวอะอะไรมันแปลกๆป้าน่ะ
ดุกดิกดุกดิก
เฮ้ยนั่นมันไข่อะไรอ่ะ
ดุกดิกดุกดิก
ทำไมนายไม่เข้าพวกกับไข่ไก่เลยอ่ะ
ดุกดิกดุกดิก
ทำไมไข่ไก่ใบนี้ใบใหญ่จุงแล้วแถมยังเป็นลายลำโพงด้วยเหรอโอ้โหนายนี่เฟี้ยวมากเลยนะเป็นลายลำโพงซะด้วยท่าทางนายจะเป็นไก่สายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมดีเลยถ้าอย่างนั้นฉันจะเอานายไปฟักไว้ในบ้านเผื่อว่านายอาจจะเป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ให้กับฉันได้นะโอ้โหดูลายดิโอ้โหนี่ลำโพงกี่ลำโพงเนี่ย
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
วิมันขยับได้ด้วยแสดงว่ามันใกล้จะฟักกันแน่ๆเลยล่ะนี่เจ้าไก่น้อยเดี๋ยวฉันจะขอเอาไข่ไปฟักในบ้านนะไอ้ค่อยๆกลิ้ง
โอ้ยไม่ไปไม่ไปฉันจะอยู่กับไก่เดียวจะพาไปไหนเนี่ย
มานี่เลยมานี่เลยเข้าไปในบ้านด้วยกันเลย
เฮ้ยเจ้ามนุษย์
นั่นแหละกลิ้งเข้าไป
เฮ้ยไปนะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
โอ้ยโอ้โห ไม่อุ่นเลย
นั่นแหละนั่นแหละอยู่ในนี้ปลอดภัยแน่นอนแต่จะต้องฟักไข่ออกมาให้ฉันเห็นว่านายเป็นไก่สายพันธุ์ไหนนะว่าแต่ทำไมนายถึงมีลำโพงที่เปลือกไข่ด้วยล่ะดูท่าทางนายจะไม่ใช่ไก่ธรรมดาใช่ปะเนี่ย
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
หรือว่านายจะเป็นไก่หัวลำโพงอ่ะอยากกินเอ่มไข่ย่างอ่ะถ้าอย่างนั้นเอาไปย่างไว้บนเตาก็จะดีนะเผื่อว่านายจะสุกเร็วง่ะเฮ้ยชีสสุกละถ้าอย่างนั้นก็ต้มไข่ต่อเลยละกัน <laughs> มาเลยนี่เจ้าไข่น้อยอยากอุ่นปะล่ะนี่เลยอุณหภูมิมันไม่เหมาะสมนะ
อ๋ออ๋อทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้นโอ้โอ้ยร้อนร้อนร้อนอ๋ออ๋ออ๋อจะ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 สุกแล้วโอ้
จะพานายไปอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมยังไงล่ะ จะฟักแล้ว
โอ้โอ้โอ้
นายกำลังจะฟักแล้วเหรอ
โอ้
โอ้ยดีใจจังเลย
ช่วยช่วยด้วย
อุ้ยออกมาเป็นตัวอะไรเนี่ยอยากรู้จังเลยอ่ะโอ้ฟักแล้วเหรอ
ว้าเพลงว้าว้าว้า
เอ้ย ฟักแล้ว โอ้ยตัวอะไรอ่ะ
ว้าแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าโอ้ร้อนก้นจุงเบยโอ้ยเมื่อกี้ตูดเกือบแหกเลย แม่จ๋าแม่จ๋าหิวนมจุง
โอ้ย นั่นมัน เจ้าลูกทีวีแมนนี่นะ
แม่จ๋ามีอะไรกินบ้างอ่ะ
โอ้ยหัวเป็นทีวีแมนตัวเป็นเด็กทารกใส่แพมเพิร์สสีขาวด้วยเหรอไหนมาจากไหนอ่ะ
ว้า ว้าว้า
โอ้ย
ว้า
ทำไมเนี่ยมาเป็นไข่ได้อ่ะ
หนูจะมาจากไหนหนูก็มาจากพุงแม่ยังไงล่ะก็หนูเป็นลูกแม่นี่นะ
โอ้ย ไม่จริงฉันไม่ใช่แม่ของนายนะ
ว้า ว้า ว้าว้า
เดี๋ยวก่อนนายเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
แม่จ๋าแล้วพ่อจ๋าไปไหนล่ะจ๊ะ
ไอ้ฉันไม่ใช่แม่ของนาย
ว้า ว้า
นายเข้าใจผิดแล้ว
ว้า ว้า หิวจุงหิวจุง
โอ้ย งานงอกแล้วเด็กหิวนมทำไงดีล่ะ
ว้า ว้า
ไม่เคยเลี้ยงเด็กทารกซะด้วยสิ
ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะไปรีดนมวัวมาให้กินนะ
ว้า ว้า เออไม่เอาหนูหิวอ่ะ
เพราะว่าแม่ไม่มีนมจากเต้านะลูกนะเดี๋ยวรอแม่แป๊บนึงนะลูกนะเราต้องกลายเป็นคุณแม่จำเป็นคอยเลี้ยงเจ้าลูกทีวีแมนเหรอเนี่ยโอ้ยไม่เคยเห็นเจ้าทีวีแมนเป็นเบบีเลยอ่ะ
ว้า ว้า หิวจุงเบยมีอะไรกินบ้างอะแม่
อ่ะลูกแม่ชงนมให้แล้ว
ฮะ กลิ่นนี้มันโอ้โหนมสดๆจากเต้าโอ้ย
เฮ้อเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
โอ้สับเวอ
อันนั้นมันไก่ลูกไม่ใช่ลูกนั่นมันไก่
ร์ เอาเหรอโอ้นึกว่านมโอ้ย
นั่นไงนมของลูกอ่ะ
พอดีตาไม่ค่อยดีอะ
ฮะเอาไปนมทั้งขวดเลย
โอ้โห สับเวอร์วุ้ยหมุนติว
นี่อย่าไปซุกซนข้างนอกนะเข้ามาในบ้านเร็ว
ชื่นใจ
จะไปไหนล่ะทำไมนายตัวโตอย่างเงี้ยแสดงว่านายต้องกินจุแน่ๆเลยใช่ไหม
โอ้อยากกินอีกจังเลยอ่ะ
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่นายจะอิ่มเนี่ย
มีอะไรกินอีกอะแม่จ๋า
มีอะไรกินเหรอในบ้านในบ้านลูกในบ้านมีของกินเยอะแยะเลยนะ
ฮะบุฟเฟ่
ไปละไปละบุฟเฟ่ชีส
ไหนไหนไหนมีอะไรกินอีกอ่ะ
เป็น four ชีสด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปซื้อของเด็กอ่อนกันกัน
อ้าวมีของกินขายไหมอะแม่
ไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งกันเร็ว
ว้าว้า
ตามมานะตามมา
ว้าอุ้มหนูหน่อยอุ้มหนูหน่อย
นี่ไงร้านขายของเล่นไง
ว้า ว้า ฮะโอ้โห ของเล่นจ๋า
เท่าแกเท่าแกมาซื้อของให้เด็กอ่อนน่ะเอามาซื้อของให้เด็กอ่อนเหรอนั่นลูกเหรออ๋อไม่ใช่ลูกสามียังไม่มีเลยจะมีลูกได้ไงอ่ะเท่าแก่ก็พูดไป
โอ้ยแม่หยาบคายหนูว่าลูกแม่ออกมาจากพุงแม่เลยนะ
เอาทำไมลูกตัวใหญ่ยังเนี่ยก็คือจะเขาคงจะกินจั่วนะเนี่ยฟักออกมาจากไข่เลยนะเท่าแก่นะโอ้โหถ้าแบบนี้ก็คงจะกินเปลืองหน่าดูแลสินะใช่แล้วใช่แล้วก็ว่าจะมาซื้อของเด็กอ่อนนะเท่าแก่
ว้า ว้า ว้าหนูอยากกินอีกมีอะไรกินมั่งอ่ะหมุนติวติวเลย
อยากได้อะไรก็ช็อปไปเลยนะเดี๋ยวจะลดให้เป็นราคาพิเศษเลย
โอ้ตาตา
สำหรับคุณแม่ลูกอ่อน
ตาทางหนูกำลังจะปวดอึอะแม่
คุณแม่มือใหม่
มีแพมเพิร์สจะเปลี่ยนไหมอ่ะ
นี่นี่ลูกมาดูของเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวแพมเพิร์สเดี๋ยวเพิ่งนะลูกนะ
โอ้ยหนูอยากได้ปิกาจู
ที่บ้านเรามีห้องน้ำลูกไม่ต้องใส่แพมเพิร์สแล้วลูก
ว้าว้า
หรือว่าจะใส่กลับหน้ากลับหลังเดียวลูก
ว้ามันจะทะลักออกมาแล้ว ว้าว้าหนูอยากกินไอติมขอไอติมหน่อยนะอัดลมก็อยากกินขอโค้กซูซ่า
ไม่ได้ไม่ได้ ยังเด็กอยู่กินได้แต่นมนะเป็นเด็กทารกเขากินแต่นมทั้งนั้นแหละ
หนูโตแล้วหนูจะกินอะไรก็ได้
เท่าแก่ใจตั้ง
ว้าว้า
ไปแล้วเท่าแก่
หนูจะกินไอติม
วันนี้ยุ่งมากเลยนะเท่าแก่นะ
มา แม่ก็มาก่อน
เดี๋ยววันหลังมาใหม่นะมาแล้วเจ้าเด็กน้อย
มา ไอติมของหนู
มาแล้วทีวีแมนน้อยกลับบ้านกันได้แล้วเดี๋ยวจะค่ำก่อนนะ
มาเอาหนูไม่กลับหนูจะกินไอติม
มาแล้วเดี๋ยวหลงทางนะ
ว้าว้า
ไม่กลัวหลงทางเหรอ
ว้า ว้ากลัวกลัวกลัวมาเอากลับด้วย
แถวเนี้ยเจ้าผีหัวโถส้วมมันเยอะด้วยนะมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวโดนจับหรอกนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เอามาอย่างนี้ก่อน
ว้า ว้า
นั่นแหละนั่นแหละ
ว้า ว้า
ดีมากดีมากนั่งรอนั่งรอ
ฮะ ไหนไหนอุ้ยของเล่นโอ้โหดูสิ
นี่แม่ซื้อของเล่นมาให้เยอะแยะเลยเห็นมา ถึงกับต้องตีลังกาเหรอลูก
ว้าว มีรถไถด้วยยาฮูสนุกจุง
นั่นแหละนั่งเล่นดีๆนะอย่าดื้ออย่าซนนะเข้าใจมา
อุ้ยมีระนาดให้เล่นด้วยเหรอ เตรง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 เต็ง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 
มันใช่ป่ะเนี่ยโหเพลงโศกมากเลยลูกนี่มีมาให้ทั้งลังเลยนะลูกนะ
โอ้โหสุดยอด
มีชีสหน้าไหม้ให้กินด้วยนะ
โอ้โหแม่ใจป้ำจุงเบยอุ้ยขอบคุณนะแม่จ๋า
นั่นมันเตียงของแม่ลงมา
อ่า
นายนอนบนเตียงนี้ไม่ได้นะ
เก้าอี้นุ่มจุงเบยหนูอยากนอนบนเก้าอี้ตัวนี้จุงเบ
นอนคนเดียวก็เต็มเตียงแล้วเหรอ
ย
อันนั้นก็ไม่ใช่เดี๋ยว
เอาไม่ได้หรอ
นั่นมันโทรศัพท์ของแม่
อ่าหนูนึกว่าโถส้วมมากำลังจะอื้อเลย
เดี๋ยว cameraman โทรมาไม่รู้เรื่องกันพอดีโอ้ยเจ้าเด็กคนนี้นี่น่าตีก้นชะมัดเลย
อ่าสนุกจุงสนุกจุงสนุกจุงอ่าหนูหิวอีกแล้วว่าแม่มีอะไรกินบ้างอ่ะ
หิวเหรอลูกเดี๋ยวนะรู้สึกว่าจะอบพิซซ่าอยู่นะ
ว้า ว้า ว้าขอของกินหน่อยขอของกินหน่อย
อ่ะอุ่นพิซซ่าเรียบร้อยละมากินพิซซ่าเร็ว
ว้า โอ้สุดยอดเลยโอ้ อุ้ยหนูชอบโฟชี
ค่อยๆกินนะลูก เดี๋ยวจะติดคอนะ
สโอ้โห
โอ้โหเด็กอะไรเนี่ยกินเก่งชะมัดเลย
โอ้โห แซ่บเวอร์
ทำไมเจ้าลูกทีวีแมนตัวเนี้ยมันกินเก่งชะมัดแล้วล่ะจะเลี้ยงไหวหรือเปล่าเนี่ยเงินเดือนเดือนนี้ก็หมดกระเป๋ากระเป๋าฉีกไปแล้วอ่ะ
หนูได้ยินนะมาว่าแมวน่าจะกินเปลืองเหรอ
เฮ้ย โอ้ยไม่ใช่แม่หมายถึงว่าเงินเดือนแม่ซื้อของให้หนูจนหมดแล้วนะแม่ไม่มีเงินให้หนูแล้วนะ ดูสิแล้วหนูก็เล่นของละเนระนาดไปหมดเลยเนี่ย
อาจะพาไปไหนอ่ะ
พาไปอาบน้ำตัวสกปรกมอมแมมเนี่ยเข้าไปเลย
เฮ้ยหยุดเลย อ๋อไม่เอาหนูไม่อาบหนูไม่อาบเดี๋ยวว้า
ทำไมตัวใหญ่อย่างเงี้ย
ว้า ว้า ว้ามาเอาโอ้ตายแล้วหนูไม่อาบ
นั่นแหละนั่นแหละ ฟอกสบู่ด้วยนะสระผมด้วยเข้าใจไหม
ช่วยหนูด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
อุ้ยตัวหอมแล้วตัวสะอาดเชียวเดี๋ยวแม่ปิดน้ำก่อนนะ
ว้าว้าเฮ้ยไอ้โถส้วมเฮ้ยนี่มันโถส้วมเลยนะเป็นปริปักษ์ของหนูหนูจะทำลาย
โอ้โอ้ โอ้ยยกแล้วแล้วแม่จะเข้าห้องน้ำที่ไหนอะลูกเวลาแม่ปวดเอื้อ
ว้าหนูชนะแล้วแม่หนูเก่งเปล่า
เออเวลาแม่ปวดครีแล้วแม่จะเข้ายังไงทำลายโถส้วมของแม่หมดเลย
เอานั่นไง ใครลงท่อไปเลย
โอ้ยเราไปต้องไปซื้อใหม่แล้วเนี่ยโอ้พังหมดเลยทั้งสองอันเนี่ยอะไรของเด็กคนนี้เนี่ยเจ้าทีวีแมนเนี่ย
ก็โถส้วมนะมันเป็นคนไม่ดีนะแม่แม่จะไปคบโถส้วมไม่ได้นะ
ดูตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย รอแม่แป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่ไปหาเนื้อย่างให้กินตอนนี้เราจะกินเนื้อย่างกันนะนี่แน่เจ้าน้องวัวขอเนื้อวัวหน่อยนะ
แม่จะหาข้าวให้หนูกินแล้วหนูช่วยนี่แน่
โอ้ โอ้โห
โอ้โหกระจายเลย
ดูตั้งแต่เด็กเลยเหรอเนี่ย
โอ้โห เนื้อสดๆเลย
นี่นายเป็นมือสังหารตั้งแต่เด็กเลยเหรอ โอ้โหทำไมโหดอย่างเงี้ย
ว้าแซ่บเวอร์
หยุดๆอย่าบอกนะว่านายจะกลายร่างเป็นไททันทีวีแมนได้อ่ะ
ขอกินด้วยดิแม่แม่ยังอุ้มพี่เป็นคนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเนื้อมันยังดิบอยู่เราต้องเอาไปย่างก่อน
ดิบหนูก็กินได้อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ขอกินดิบๆหน่อย
กินดิบๆไม่ได้เดี๋ยวพยาธิกิน
หนูจะกินลาบก้อยอ่ะ
ไม่ได้ลาบก้อยไม่ได้ลูกน่ากลัวมากเลยนะ
โอ้ใจร้ายจุงเลย
<laughs> ไม่กลัวพยาธิเหรอเออพยาธิกินตับนะลูกนะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเนื้อก็จะย่างสุกแล้วล่ะรอแป๊บนึงนะอยากกินเนื้อวัวย่างไม่ใช่เหรออ่ะ สุกละลองกินสิสเต็กเลยนะ
ฮะโอ้ยกลิ่นหอมจุงโอ้โหเนื้อจ๋าโอ้ย อร่อยจุงโอ้โห
ทำไมถึงหิวบ่อยแบบนี้เนี่ย
หนูหนูหนูรู้สึกแปลกๆโอ้โห
เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรเป็นอะไร
ดิดิ ดิจิมอนเปลี่ยนร่างเป็น
เฮ้าโตแล้วเหรอทีวีแมน
ทีวีเบบี้
ทำไมเนี่ยโตไวจังเลยดูดิแป๊บเดียวก็โตเกือบเท่ากันแล้วอ่ะโอ้ย
ก็แม่เลี้ยงหนูดีนี่นะ
เจ้าเด็กคนนี้นี่โตไวชะมัดเลย
อ๋อ
โตทันใช้เลยเนี่ย
โอ้ยหนูกินทับพุงป่องเลยแม่เห็นมันเนี่ยแม่เลี้ยงหนูยังไงเนี่ย
เดี๋ยวถ้าหนูโตขึ้นนะแม่จะส่งหนูให้ไปอยู่กับคาเมล่าแมนนะจะได้เข้าร่วมกับกองทัพของคาเมล่าแมนกำจัดเจ้าพวกผีหัวโถส้วมยังไงล่ะ
โอ้ยแต่ตอนนี้หนูขอกินพิซซ่าก่อนนะโอ้โหแซ่บๆโอ้ยอร่อยอร่อยโอ้ยอือหือสวยชีสโอ้โหชีสก็อร่อยนะเนี่ย
มันจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห แม้แต่โต๊ะก็ยังไม่เหลือ
โอ้ ยอร่อยจุงเบยโอ้ยฝีมือแม่นี่สุดยอดไปเลยนะแม่จ๋านะ
โอ้ยังถือขวดนมอยู่เลยนะลูกยังไม่หย่านมเลยนะ
มีอะไรกินอีกบ้างอ่ะ
หนูยังไม่หย่านมเลยนะลูกนะ
โอ้ยหนูกินทุกอย่างที่ขวางหน้าแม่รู้ป่ะ
เฮ้ยดูดนมอีกต่างหาก
ถ้าแม่ไม่เอาอะไรมาให้หนูกินหนูจะแทะกำแพงอะนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งลูกใจเย็นๆลูกทั้งบ้านเนี่ยหนูกินหมดแล้วนะเนี่ยไม่มีอะไรเหลือแล้วเนี่ยหนูหยิบกินจนหมดแล้วนะโอ้ยทำไมกินเก่งชะมัดเลย
ปลาทองขอกินปลาทองหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้อยู่เฉยๆ อย่าซนสิ
อ้าวกินไม่ได้เหรอ
โอ้ยซนชะมัดเลยเจ้าทีวีแมนตัวเนี้ย
โอ้ยของกินของกินของกิน
เจ้าทีวีแมนตัวน้อยนั่งลง
โอ้กินนาฬิกาดีกว่า
โอ้ยอย่าเพิ่งซนนี่เดี๋ยวแม่จะไปซื้อโถส้วมใหม่นะนั่งรอแม่อยู่ตรงนี้นะเข้าใจหรือเปล่า
ฮะ แล้วโถส้วมเก่าของแม่ไปไหนอ่ะ
โอ้ยโดนทุบแล้วสิยังจะมาถามอีก
เอาใครอ่ะ ใครมาทำนิสัยไม่ดีเลย
นายนั่นแหละเป็นคนทำพังอ่ะ
ฮะใครเหรอใครหนูรู้จักปะ
ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลย
อ่าเตียงนุ่มจุงเบ
ดูสิจะไปสู้กับเจ้าพวกผีหัวโถส้วมอีกเหรอ
ย แค่นั่งก็ง่วงแล้ว
รอแม่อยู่ในบ้านเดี๋ยวแม่มาเข้าใจไหมอย่าดื้ออย่าซนล่ะเฮ้ยเลี้ยงเด็กทารกทีวีแมนนี่มันก็เหนื่อยชะมัดเลยนะเนี่ย
กระดึบกระดึบกระดึบ
อุ้ยทำไมเขาถึงได้ซนขนาดเนี้ย
กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบแอบสตอแลตามแม่ไม่เห็นหรอก
ตอนนี้จะต้องรีบไปร้านเท่าแก่ก่อน เท่าแก่เท่าแก่มาซื้อของเพิ่มเท่าแก่
ฮัลโหล
เอ้าเท่าแก่หายไปแล้วสงสัยว่าจะกลับบ้านปิดร้านไปแล้วล่ะ
แต่หนูมาแล้
เอ้ย
ว
เจ้าทีวีแมนมาได้ยังไงอะ
เฮ้ย นี่มันฐานทัพของเจ้าโถส้วมนี่นะ
อย่าอย่า อย่าทำอย่างที่คิดนะ
เฮ้ยไอ้เจ้าพวกชั่ว
เอ้ย โอ้กลายร่างแล้วเหรอ
ได้นะกลายร่างเป็น
ไททันทีวีแมน
super handsome ทีวี man ย่า
โอ้โห
handsome ฮ่าฮ่า
มีแบ่งกล้ามด้วย
handsome เลย
โอ้ยน่าเกลียดจริงๆเลยทำไมกล้ามเป็นมัดๆแบบนั้นน่ะ
handsome ไอ้ไอ้เจ้าพวกโถส้วมชั่ว
อย่าลูก
แกต้องตายหมด
เดี๋ยวแม่ไม่มีห้องน้ำใช้
ฉันจะมาล้างเผ่าพันธุ์แก
โอ้
นี่แน่เฮ้ย
โอ้ไม่
นี่แน่นี่แน่นี่พวกแกมาประชุมลับอยู่ที่นี่เองใช่ไหมนี่แน่นี่แน่
อย่า ไว้ชีวิตเจ้าผีโถส้วมเถอะ ได้โปรดเธอไว้ชีวิตพวกเขา
ไอ้ฮ่าฮ่า
โอ้โหดูดันไม่เกรงใจใคร
แล้วแล้วโลกนี้ก็ปลอดภัยฮ่าฮ่า
เอ้ยเดี๋ยวกลับมากันใครจ่ายเนี่ยใครจ่ายตังค์
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมีอีกไหมมีอีกไหม
โอ้ย นั่นมันไม่ใช่ผีหัวโถส้วมนะมันโถส้วมจริงๆโอ้ยเนี่ยนายทำลายข้าวของพังหมดเลยเนี่ย
เอาเหรอ ว้า เป็นไงบ้างล่ะแม่หนูเก่งเปล่า
เหมาหมดร้านเลยเหรอโอ้ย
หนูปกป้องโลกนี้จากทุกพวกโถส้วมได้แล้วนะ handsome อ่ะ
ไม่ต้องมาทำท่า handsome เลยนะรับไม่ได้
handsome handsome เลยอ่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ซิกแพคจัดเต็มเลยเห็นไหม
นายนี่มันไม่มีเหตุผลเลยนะ
อะอะไรอ่ะหนูทำอะไรผิดอ่ะ
โอ้ยจะบ้าพลังไปถึงไหนเนี่ยเออดูสิดูแขนของนายดิโอ้ยยังกันเดอะฮักแน่
แม่นี่ขี้บ่นจุงเบยเดี๋ยวแก่ไวหรอกนะว้าหิวแล้วกลับไปกินอะไรที่บ้านของเราดีกว่า
โอ้ย
มันจ๋า
นายกลับไม่ได้แล้วนายต้องไปอยู่กับเจ้าพวก cameraman ได้แล้ว
มีอะไรให้กินมั่งอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปก็ได้แม่วันนี้เขาวันหยุดนะ
โอ้ยดูสิห้องน้ำของฉันพังหมดแล้ว
เออแม่จ๋าเดี๋ยวหนูมีของขวัญจะให้แม่เองนะ
นั่นมันเครื่องซักผ้าไม่ใช่ชักโครก
ไม่เลยอ้าวไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันอ่างอาบน้ำ
อันนี้อ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่เหรอ
มันก็ยังไม่ใช่อ่ะมันยังไม่ตอบโจทย์แม่
อะไรเนี่ยนี่เอาไป
เอ้ยนี่ไงตอบโจทย์อุ้ยกำลังปวดเลยนี่ไงชักโครกของแม่
นี่โดมาจากร้านเมื่อกี้เลยเนี่ย
โอ้ยสบายก้นจังเลยเออดีมากเลย
แม่มีความสุขหนูก็สบายใจละ handsome handsome ถ้างั้นแม่ก็เคลียร์ไปดีๆนะเดี๋ยวหนูไปปกป้องจักรวาลนี้ก่อนนะไปละจ้า
ว้า ว โอ้เดี๋ยวกรรมการกลับมาซ่อมกำแพงกัน
เดี๋ยวกลับมากินข้าวเย็นนะแม่ไปแล้ว
โอ้ยเจ้าไททันทีวีแมน
handsome hand
กลับมาซ่อมบ้านกัน